ครับผมกราบสวัสดียามแรงพี่น้องเด้อสองบ้านและสวนเจริญพรที่เก่าโดย ใส่โทนในผ่านผู้ขี้ดื้อหมานแหน่บ่หมานแหน่แต่มักหาครับ <laughs> มื้อนี้วันศุกร์ นะครับ ทางในเมืองนี่ น้ำท่วมครับน้ำไหล แต่พอออกไปสวนนี่น้ำบ่มีครับพี่น้องอ่ะวันนี้มาเบ็ดตลาดครับนะเบ็ดร้อยสามสิบเส้นครับร้อยห้าสิบครับ อย่างละยี่สิบหลังนะพี่น้อง นี่นะ ครับ ใส่เลือดหยักครับใส่เลือดไงพี่น้องนี่ อ่ะจัดเต็มเลยวันนี้ นี่ครับ เนี่ยมือนี้ วันนี้ใส่จนคำจนมือเลยครับ นะก็เขาไปนั่งเด่นอยู่สวนจังออกมายามไหมพี่น้องไปลุยกันเลย นะเอาหมองนี้จากหลังหนึ่งพี่น้อง ใส่พี่น้องเบื้องหลังเดียวพอนะครับ นะ พอเอาเลยก็ใช่พี่น้องเลย อ่ะ มันหมาเด้อปูเด้อ อ่ะ ผมก็ ใส่เงี้ยแบบลอยๆเลยครับนะเกี่ยวเอามัน ใส่เลือดหรือว่าขีดจักโรยนี่ที่เป็นเป็น อ่ะเกี่ยวสูตรไผ่สูตรมาแล้วเนาะนะ หมานบ่หมานบ่ว่ากันพี่น้องเลย นี่ ไปหลังแรก อ่ะ มาเลยปูได้ ไปลุยกันต่อพี่น้อง ฮะสวัสดีกันหลอกมันขึ้นเลยพี่น้อง ยังว่ากัน ได้เขียนมาหลายตัวอยู่นี่ ให้เก็บไว้ ครับ ฮะย่าเมืองขึ้นครับ มาหนูเนาะ ใส่เดือนใหญ่ครับ โอ้หลังนี้บ่ได้ใส่ ใส่ข้างในล่ะ หลังแหลงมันบ่ละปู เงียบครับ เขาเขียดใส่บ่ หลังแหลกฟ้าพี่น้อง ไปเดี๋ยวใส่เงียบกัน โอ้หลังนี้โดนพี่น้อง เห็นเงียบเงียบ ก็ขอหน่อย อืม ก็ขอใหม่ก็ขอใหม่ อ่ะ นี่ เตรียมแรกพี่น้อง ข้อหน่อย หาหมดแหละ โอ้หลังนี่พี่น้อง หลังนี่ดินครับ ส่งดินดินโอ้ยเมียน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 แล้วพี่น้องเอ้ย ปลายังเนาะ โอ้ เมียนครับเมียนครับโอ้ย คือตาแดงๆสัน ปลายังครับ อืม แม่นพี่น้อง อุ้ยอุ้ย โอ้ปลาตองพี่น้อง โอ้ย มาจากไหนปลาตองนี่ ฮะ โอ้ ปลาตองครับ แต้มสองพี่น้อง ปลาตองปลาตอง เสียงปลาติดเบ็ดวะ ตักสึง เตรียมสองครับ มันมาพี่น้อง ฮะอีกหลังพี่น้อง เห็นดึงอยู่นะ อืม ไปยังเนาะ ดูกันพี่น้อง นะ แต่ใครจะอันอันที่มันติดแหละครับอ้าวอุ้ยอุ้ยปลาโอ้ยปลานิน โอ้ย ปลานินพี่น้องเต็มคำเลย อืม เออ ได้กินปลานินละมือนี้ เอ้า ปลานินกับมาพี่น้อง หลังนี่ คือติถือพี่น้อง คันงองอ แม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ หาบ่ปู อุ้ย แม่นบ่ครับ โอ้ยบ่แม่นซ้ำ อ๋อป้าจ่อย แผ่นก้อนยาวเลยครับ แม่นบ่ โอ้ โอ้ ป้าครับพี่น้องเด้อ สุดจ่อย เข้าบ่อยู่ครับ เจ้าของ อ๋อ ป้าครับ อืม เดี๋ยวไหมใช่ไหมครับ น้ำไหล โอ้ ยามาไหลหลังพี่น้องเอ้ย ไม่ได้รุนเลย ฮะ ตามนี้รุนนะครับ อู้คันงัวครับเลย โอ้ได้รุนนี่ดีครับ เป้าครับพี่น้อง โอ้ยปากบ่ได้พี่น้องเลย เบื้องหลังนี่ เฮ้ย งูงูงูพี่น้อง พี่น้อง ติดงูบ่ ฝุ่นเท่าพี่น้อง ที่งูโอ้ยงูมากินปลาแล้วเนี่ย ฮะงูมากินปลาเข็งดีครับ นะ งูมากินปลาเข็ง หน่อย นะ ฮะมีรุ่นอะไรพี่น้องเอ้ย หลังนี่ ดึงคันโยกเลยเหรอ ปลายังล่ะ โอ้ปลาคอครับพี่น้องชัดเจนเลย ฮะ อืม โอ้จากที่ไหนเต็มโต้พี่น้อง ฮะฮะ อืม อีกหนึ่งแต่พี่น้อง อ่ะ ใส่หน่อยปลาคอไหม อ่ะสวยๆพี่น้อง มาผลงานที่นี่พี่น้อง ฮะ สี่แต้ม ปลานิลปลาคอสอง ปลาตองหนึ่งฮะ ในมือสาวไปย่างกันไหมพี่น้อง ส่วนมากก็เนี่ยกันหลอนเมืดนะครับหอยกินก่อน อ่ามือมามือสองมาหลุดกันอีกรอบพี่น้อง ตัว ตะเวนขึ้นแล้วพี่น้องหกโมงเองมื้อนี้ ตอนนี้ยามสายครับพี่น้องอ่ะกูเบ็ดกัน นะครับ เมื่อคืนเมื่อวานเออเมื่อคืน <laughs> เมื่อคืนกับบอกไข่ปานไปแล้วเนาะ สามสี่แต้มเกือบได้งูอีกตัวหนึ่ง อ๋อ หลังแรก หลังแรกคือสีดึงๆอยู่พี่น้องเฮ้ย มา เอา มาเนาะพี่น้องเอ้ย หลังแรกคือสีดึงๆอยู่ โอ้ไม่แล้วครับ ป้าที่ไม่ค่อยอยากได้ไปเลยหรอก แม่นบอลนี่ป้ายังไงโอ้ โอ้ย มึกติดมือขึ้นเองครับนี่มืดล่ะ โอ้ย เขาว่าขาดมั้งล่ะ อืม อีกูกินหมดแล้วครับ เออ เรียบร้อยครับ กินเดียวเอง นะ ถือว่ามัน โอ้หลังนี้ งอๆพี่น้อง เมียนบ่โอ้ โอ้ โอ้แมงครับพี่น้อง ประคอครับประคอ อืม นี่ อ๋ออีกแต้มนึงครับแต้มสองแล้วพี่น้อง ว้า ใส่หน่อยครับ รังนี้เป็นได้แล้วพี่น้อง คือดึงๆอยู่ แม่นบ่ล่ะ โอ้หน้าหวานเนาะมันก็หกนี่พี่น้อง อ๋อ ที่ขั้นขัดแท้ โอ้มาเลยครับแต่นึงพี่น้อง แม่นครับแม่นแม่นแม่น แม่นครับ ปลาคอครับ โอ้ใส่ด้วยกันเลยพี่น้อง ขอกด้วยกันวะนี่ โอ้ผ่านไปทางไหนล่ะ แม่นรุดแล้วบ่ อือหือ นะ ฮะใส่หน่อยครับ แกงใส่หยดใหม่ผมหมัก ใส่นี่แหละ นะเป็นเบิ่งหมายในซ่านพี่น้องเปลี่ยนไหนคือเหรอ มันไหนปลาคอใหญ่เลยค่ะนี่ เอาหลังนี้เงียบครับ บ่ได้แต้มเลยปีนี้ตานี่ เอา โอ้ ได้แล้วครับได้แล้ว ได้แล้วพี่น้อง บนหลาย จมหลายติดเลย อืมบุญ เอา ใส่ได้แล้วนะ อืม ฮะ โอ้ยจมปั๊บติดเลยครับ <laughs> อะ โอ้ยดึงเหมือนแข็งแห้ง ปลาดุก มาแล้วครับ โอ้ย ความหวัง ปลาดุกผมมาแล้ว ฮะเรา เออ งามครับมือปลาดุกนาไปทำมันจ้ะนี่พี่น้องเลย จมปุ๊บติดเลยโอ้หลังเนี่ย ปีนี้ ตานี่ครับ อ่ะอีกหลังอย่างนี้พี่น้องเมื่อคืน ดึงได้บ่ได้แต้ม เสามาไปเลยโอ้ยบ่อยู่พี่น้อง บ่อยู่บ่อยู่ นี่ โอ้ยเอาบ่อยู่ครับนี่ ตะขอลอยเลยครับ ขึ้นมาเลย ฮะแต้มเดียวครับตานี่ ไม้นำไหล หลังเรียก โอ้ มากินอยู่พี่น้อง เนี่ยรุดเนี่ยดืดขึ้นมาเลย หลังที่สองเอ้า หลังผุนอยู่ใส่ ให้เบ็ด ให้เบ็ดหายพี่น้อง โอ้ เบ็ดหายเบ็ดหายเบ็ดขั้นจมเลยพี่น้อง คุณตะก็หยาอยู่ โอ้ยมันมาเลยปูเลย ไหนล่ะครับ โอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย ฟ้าวครับ โอ้ย ลุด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  ขอบ่อยู่พี่น้องเลยนี่ โอ้ เสียดายเลยอีกแล้ว อ่ะนี่มาแก้มือมือหลัง เห็นเมียพี่น้อง แต่ไม่อีกแต้มนี้เลย เออผมเป็นแค่มันเงียบๆเลยไปทายมึง ไปเก่งครับ โอ้ อะ ใส่ขี่จักรยใหญ่ใส่ใส่เลือดเนี่ยก็ยังถือปลาเข็งใส่อยู่ เอา สะสมไปหนึ่งอีกหนึ่งแต้มครับ มาหลังใจไม่รุ่นนะพี่น้อง คุณ โอ้ไม่ครับใส่ด้วยกันพี่น้อง ถงหน้าด้วยกันทองด้วยกัน ใส่ด้วยกันเป๊ะ โอ้ยดึงให้เฮายังตื่นเต้น อึ้งครับ ไปเข็งหน่อยพี่น้อง อ่ะ อีกแต้มครับ หลังนี่หลังงูกินเมื่อคืนพี่น้องเบิ่ง ได้รุ่นอยู่นี่ เมื่อคืนได้ปลาเข็งตัวหนึ่ง นะงูกำลังกินพอดีเลย ไหนล่ะ งูอยู่บ่ล่ะครับ อืม โอ้ฝ่าพี่น้องเอ้ย เอ๊ะ เดี๋ยวว่าสิมีแต้มดึงอย่างดีเลย เบ็ดเปียกๆอยู่เลย ไม้นี่มีอยู่สองขั้นพี่น้องสองหลัง ขึ้นได้ไปแต้มหนึ่งประกอบ เสาเป็นยังไง มันได้หลุนวะเนี่ย เงียบครับ เบื้องหลังนี่แล้วพี่น้อง อ่ะ ฟ้าวครับพี่น้อง ขึ้นได้ไปแต้มหนึ่งอ่ะ นะครับผลงานมาดีพี่น้อง ยามเบ็ดตอนเช้ากูเบ็ดโอ้ ปลาคอสองปลาดุกหนึ่งปลาเข็งสองพี่น้อง นะ ครับก็โอเคครับคลิปนี้มื้อนี้นะครับ เมื่อคืนก็ได้อีกเนาะปลานิ่นปลาตองครับแต่กับปลาเข็งอีกนะครับ คลิปนี้มื้อนี้ก็ขออนุญาตลาก่อนนะครับพี่น้องนะครับอ่ะคันผู้ใดมักผู้ใดชอบก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกันนะครับช่องบ้านและสวนเจริญพรครับกับ ไส้โทนในพานผู้กีดือ มาในประมาณในกระหาครับสวัสดีครับ